สวัสดีครับ มาพบกับการทดสอบกับ Diavel นะครับ 1,200 Ducati Diavel ปี 2012 นะครับ เราจะมาลองขับกันดู เห็นบอกว่า torque แรงนักแรงหนา ผมว่าสำหรับผมก็มันก็คงเป็นการเหมือนกับแบบว่า เหมือนขี่รถ cruiser รอบมาเรื่อยๆ ไม่ได้รีบ ไม่ได้ร้อนอะไร ไม่กระโชกโฮกฮากอะไรมากมาย มุดได้ ก็มุดได้บ้าง ไม่ได้ อึดอัดขนาดนั้น ขับง่ายนะครับ แต่ว่าเข้าโค้งก็จะค่อนข้างจะดึง ถามว่าเป็นรถขับสนุกไหมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่คิดกระโชกโฮกฮาก ขับสนุกมากนะครับ ขับเรื่อยๆเพลินๆไปนะครับ ออกทริปยาวๆสบายๆ ไม่ไปหวือหวาในรอบ ต้นรอบอะไรมากมายขนาดนั้น ที่ลองขับก็จะมีทั้งโหมดสปอร์ตนะครับ มีโหมด touring นะครับ แล้วก็ urban นะครับ ผมก็ลองหมดทุกโหมดแล้ว ขอเสริมอีกเรื่องนึงเนาะ ความหล่อของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นะครับ ขับขี่ไป เห็นกระจกเห็นเงาตัวเองแล้วรู้สึกเท่นะครับ ก็จะ feel เหมือนเป็น รถแบทแมนนะครับ หล่อมาก ส่วนข้อเสียนะครับ ก็จะเป็นเรื่องน้ำหนักตัว เพราะว่าแต่ถ้าขับเนี่ยมันไม่เห็นผลอะไรหรอก เรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยมันก็เบาสบายอยู่หรอกตอนขับนะครับ แต่ผมมีปัญหาตอนที่ว่าเข็ ขึ้นไปจอดเข็น ขึ้นเนินนั่นนู่นนี่นะบางกรณีที่เราต้องได้เข็นถอยหลังเข็น จอดรถ ผมว่าค่อนข้างหนักพอสมควรเลย feel ที่เจอกับคันนี้นะครับ ด้วยความที่ของเขาเป็นคลัตช์ไฮดรอลิกนะ แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นปั๊มของ ปั๊มคลัตช์ Brembo เนาะเบอร์ 16 ก็ถามว่ามีความนุ่มก็นุ่มนุ่มพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ XSR 900 ที่ผมขับอยู่ ก็ไม่ต่างกันมากความนิ่มนวลก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ระบบเบรกของ Brembo เขา ก็ค่อนข้างอยู่ดีอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะเรายังไม่กล้ากดอะไรมากมายก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกขับชิลนะครับ อย่าไปหวังอะไรมากกับ ความหวือหวาในรอบต้นรอบกลางเนาะสำหรับผมผมว่ามันไม่หวือเท่าไหร่อ่ะหรือยังไงไม่รู้นะแต่ผมลองแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น อันนี้ก็จะเป็นการขับแบบ ชิลๆนะครับไม่แนะนำให้ใส่กางเกงขาสั้นขับบิ๊กไบค์คันไหนทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะ Ducati เพราะถามว่าร้อนไหมก็ร้อนร้อนนะครับแต่ก็พอทนได้ พูดกันถึงความร้อนนะ ถามว่าความร้อนของบิ๊กไบค์ผมว่ามันมีความร้อนทุกคันแหละนะฮะ แต่ด้วยความที่คำว่า Ducati Diavel นะครับถามว่ามันร้อนกว่าชาวบ้านไหมมันก็มีความ ร้อนอุ่นๆก็พอทนได้นะครับ ก็ถ้อยเสียมันอยู่ขาขวาเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็ต้องร้อนที่ขาขวามากกว่าขาซ้ายอยู่แล้วนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดเข้าหน้าหนาวเนี่ยอย่างอยู่จังหวัดเลยนะครับ คุณจะคิดถึงมัน เพราะว่าตอนผมขับ XSR 900 เนี่ยเข้าหน้าหนาวแล้วผมคิดอยากได้ฮีทกีฟมากเลยอ่ะเอาอุ่นมือ รู้สึกจะหนาวนะครับรถ จะคิดถึง Ducati ขึ้นมาทันทีเพราะมันอบอุ่นร่างกายได้ดีกว่า แต่ก็เปรียบไม่ได้เนาะด้วยความที่รถ Ducati เขาโซนยุโรปค่อนข้างจะเป็นอากาศที่หนาว ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นบ้านเราส่วนใหญ่เขาเอามาใช้อุณหภูมิที่มันค่อนข้างจะร้อนนะครับ รถยุโรปก็จะทนในเรื่องความหนาวได้มากกว่านะในความรู้สึกผมอะ มัน support เรื่องเวลาหน้าหนาวแต่ถามว่าประเทศไทยหน้าหนาวมันก็มีไม่เยอะนะครับ แต่หน้าหนาวส่วนใหญ่ก็เอาไว้ขับ พวกอย่างเงี้ยออกเที่ยว แต่ถามว่าหน้าร้อนอย่างเมษานะให้ผมขับ Diavel ออกไปซื้อข้าวซื้อของเนี่ยผมก็ว่า ไปได้นะครับ แต่ว่าก็จะ งอแงหน่อยมันร้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกคันหนึ่งยามาฮ่าโอ้ผมก็จะ ไปเลยดีกว่าเอาสกูตเตอร์ออกไป ประหยัดน้ำมันกว่า แค่ลำบากตอนถือแค่นั้นเอง ต้องขอรีวิวในภาพรวมนะครับ เพราะว่า เท่าที่ขับผมไม่ได้เน้น top speed หรืออะไรมากมายนะ เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ มันก็จะให้อัตราเร่งที่ตอบสนองค่อนข้างดีด้วยความที่เขาเป็นรถตัว high class ของ Ducati เนาะ มันก็ขับสนุกขับสบายนะครับ 140 160 หรือ 180 เนี่ย ก็ยังมีความนิ่งนิ่งดีนะครับ ช่วงล่างนิ่มนิ่มนวลนะครับ ไม่ได้แข็งทื่อท่านะครับ เราปรับได้ แต่ก็เข้าโค้งก็อย่างว่าแหละครับ รูปทรงรถนะฮะสไตล์มันไม่ใช่รถสปอร์ตที่มันจะเข้าโค้งง่าย มันก็จะค่อนข้างเวลาโค้งซ้ายก็จะต้องผลักแขนซ้ายแล้วดึงแขนขวาช่วยหน่อยแล้วก็โน้มตัวนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ขับสไตล์ cruiser มาก่อนที่จะมาเล่น รถพวกอย่างนี้นะครับ ข้อดีอีกอย่างของรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือความสูงของเบาะนะครับ ค่อนข้างจะเตี้ยเลยแหละนะครับ ถือว่าเต็มเท้านะ ของผมส่วนสูง 170 นะครับ แล้วอีกอย่างอีก feel หนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รีวิว สายซ้อนนะครับ สายซ้อนนั่งสบายนะครับ เท่าที่ผมสอบถามคนซ้อนแล้ว สายซ้อนเขาบอกนั่งสบายมากนะครับ ถือว่าเบาะใหญ่แล้วก็นิ่มนวลดีนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าซื้อแล้วก็มีคนซ้อนนะครับ ก็ ผมแนะนำอยู่นะ มันก็ได้ความหล่อ มันก็เท่ดีนะครับ แล้วก็สบายคนซ้อนด้วยนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปเทียบกับพวกตระกูล touring นะ อย่างพวก GS พวก Multistrada เงี้ย อย่าเพิ่งไปเทียบ เพราะอันนั้นผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะ มีโอกาสก็น่าจะ ลอง test GS ลองเอามาขับ ซื้อมาขับดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ใจผมก็ยังอยากได้สักคันนะ GS ไม่งั้นก็ Multistrada อยากจะลอง feel เขาเหมือนกัน เพราะโดยภาพรวมก็ชอบรถสไตล์ที่มัน เป็น touring แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวยังไงก็ คลิป Diavel ก็คงจะเป็น ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเทียบใส่กับอีกคันหนึ่งที่ผมใช้ขับอยู่ประจำนะ เป็น รถที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็น XSR 900 ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเป็น Diavel นะครับ ไงถ้าถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ผมก็เพิ่ง หัดทำคลิปนะครับแต่เป็น ไม่เชิงว่าเป็นการรีวิวรถจริงจังอะไรนะแค่ ให้รู้ feel เช่นคนเราอยากบางคนอยากรู้ feel ขับขี่เฉยๆนะครับที่จะซื้อไปเนี่ย ผมก็พอจะตอบให้ได้นะครับ หรือใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์ใต้มาเลยนะครับเดี๋ยว ว่างก็จะเข้ามาตอบให้เสมอนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
มากลับมาเอา XSR 900 เหมือนเดิมนะครับ หลังจากไปหลงกับ Diavel มาสักพัก ผมก็ว่าคันนี้ขับมันกว่านะ คันนั้นมันหนักแล้วมันดูบิดมันออกมันไม่ค่อยกระโชกกระชากไม่ค่อยโฮกฮากเท่าไหร่ แต่ขับคันนี้รู้สึกว่าไม่รู้มันจะพายกล้อวันไหนไม่รู้นะ เทโค้งก็ง่ายกว่านะครับการเข้าโค้งรู้สึกมันง่ายกว่า แรกๆว่ามันขับยากแล้ว เจอ Diavel เข้าไปแม่งคันนี้ขับง่ายไปเลย ก็อีกอย่างผมว่าผมชอบ torque ของ3สูบยามาฮ่านะ Ducati มันยังไงไม่รู้ยังไม่จัด ผมก็ลองบิดแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่ มันเท่าไหร่ เห็นหลายคนก็บอก torque หนัก torque นั่นนู่นนี่เครื่อง 1,200 ผมก็ลอง ขับมา4 วันแล้วนะ ผมก็ยังว่ามันคนละ feel อะ อย่างคันนี้นี่เหอ บิดเป็นรอย ตัวนั้นก็ใช้นะครับปั๊มเบรกบนใช้รู้สึกว่าจะเป็น Brembo เบอร์19ปั๊มคลัตช์เบอร์16ส่วนตัวนี้เป็นปั๊มเบรก Brembo โรงงานนะครับปั๊มบน ปั๊มล่าง วนเวียนกันในเมืองนี่แหละนะครับ วันนี้นะครับ ทั้งวันเลยจะลองทดสอบว่าการขับขี่ในเมือง ของ XSR 900 นะครับ ขับง่ายขนาดไหน ง่ายครับผมง่ายบอกเลยว่าง่ายง่าย นี่เสียอย่างเดียวเนี่ย ดูนะ ระบบห้อยครับ จัดเป็นรถที่ขับสนุกแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียสว่ามันคือยามาฮ่า แต่ถ้าคุณชอบไป Ducati BM Triumph นะครับ ผม ก็ว่าไปเอาเถอะครับ <laughs> ถ้าคุณยังยึดติดเรื่องแบรนด์นะครับ แต่ผมก็ยังว่ายามาฮ่าก็ไม่ใช่รถขี้เหร่นะครับ ครั้งแรกที่ผมตัดสินใจซื้อคือผมตัดคำว่าแบรนด์ออกเลย ตัดทิ้งไปเลยนะครับ คิดว่าคันไหนขับสนุกนะครับ แล้วก็เพราะว่าเราได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ เราต้องดูคันไหนเราถูกใจที่สุด ขับสนุกแล้วคิดว่าเราคง ไม่เอาอีกอะไรประมาณนั้นนะ เต็มที่ก็เอาเพิ่ม แต่อีกข้อหนึ่งนะ ตบเกียร์เสียงดังมากนะครับ กลับมาเส้นเดิม ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ลืม ขับง่าย ถ้ามีตังควรซื้อกันสะบัด ไอ้พวกไม่ใส่กันสะบัดแล้ววิ่ง200เหมือนผมเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น จะวิ่ง วนเวียนเวียนวนหารองเท้า <laughs> ในอำเภอนี้มันยากเหลือเกิน นึกว่าค่ำเกินไปวะ รอบที่2นะครับ ไม่มี รถอย่างโล่งสถานการณ์โควิด ไปเปิดเส้นทางใหม่ให้เห็นนะครับ กะว่าถึงบ้านน้ำแม่งละลายหมดแล้วนะเนี่ย อีกข้อหนึ่งนะครับ ความแตกต่างระหว่างเครื่อง 1,200 ของ Diavel 2 สูบ L นะครับ กับตัว Yamaha 3 สูบเครื่อง 900 นะครับ 847 ซีซีนี่แหละ พูดถึงเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับ สำหรับผมลองแล้วนะครับ มันคันนี้ผมว่าเท่ากับคันนี้วิ่ง 200 อ่ะ มันวิ่ง 140 ก็เปลืองชิบหายแล้วนะครับ ว่าลองเติม 200 บาทของ Diavel แล้วผมก็วิ่งอยู่ประมาณ 100 โลมั้งน่าจะประมาณ100กว่าโล หมดนะครับ ส่วนคันนี้ก็ ถ้าวิ่งพอๆกันระยะทางพอๆกันความเร็วน่าจะหนักอยู่ น่าจะ180 up แต่คันนั้นผมวิ่งแค่160 150เองนะ แต่ feel คนละ feel นะครับ ต้องบอกกันอย่างนี้ก่อน ถ้าใครชอบ feel คล้ายๆสไตล์ cruiser แล้วแบบว่าเป็น naked cruiser นะครับ ก็เชิญไปทาง Diavel เลย เพราะมันมาเรื่อยๆ รอบมันมาเรื่อยๆ ไม่ได้รีบ แต่ถ้าชอบในสไตล์ตากลมคล้ายๆกันนะครับ ตอนนั้นของผม 2012 นะครับ ถ้าชอบตากลมแล้ว torque จัดจ้านนะครับ แนะนำให้มาตัวนี้เลยนะครับ torque จัดจ้าน มันแน่นอนมันนะครับ ผมการันตีเรื่องความมันของ3สูบนะครับ มันก็ MT-09 ดีๆแหละ แต่มันอาจจะลดแรงม้าสูงสุดลงมาตัว2ตัว3ตัว จำไม่ได้ ที่ต่างกับ MT ก็คือคันนี้ไม่ได้ Quick Shifter นะครับ แต่ก็จะได้ปั๊มบนเป็น Brembo นะครับ ปั๊มล่างก็เป็น Brembo แต่ปั๊มตรงเขาเรียกว่าปั๊มดิสเบรกตรงข้างล่างตรงนั้น ไม่ใช่ Brembo นะครับ จะเป็นของข้างหลังจะเป็น Nissin นะครับ ข้างหน้าจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร แต่มันเป็นตาดาวของยามาฮ่า อันนี้ไม่แม่นนะครับ ไม่แม่น อีกอย่างนะครับ โหมดการขับขี่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ย ค่อนข้างโอเคนะครับ ตอบสนอง เหมือนทำให้เราได้รถใหม่ ไปทุกวันนะครับ เบื่อขับโหมด B มา standard เบื่อ standard อยากเปิดโลกทัศน์ไปเลย A ครับ A นี่แบบหงายแน่นอน ผมมาแรกๆผมว่าโหมด B ครับเขาเรียกนัดโหมด B ตอนนี้มาเริ่มชินกับ standard แล้ว แต่ถ้าเข้าโค้งหนักๆก็แนะนำให้ เอนตัวช่วยหน่อยนะครับ ดึงรถช่วยหน่อย โหนรถบ้าง มันไม่ใช่สปอร์ตที่มันจะพาเข้าโค้งง่ายๆแต่มันก็ไม่ยากขนาด Diavel <laughs> ที่ต้องเปรียบเทียบกับ Diavel ไม่ใช่หรอกขับอยู่2คันตอนนี้ครับ แต่ถ้าชอบคันเร่งลื่นๆนะครับอีกคันหนึ่งเป็นตัวตอบโจทย์ที่ราคาไม่แพงมากที่ผมแนะนำนะ Suzuki นะครับ GSX 750 นะ อันนั้นก็ขับสนุกเหมือนกัน สไตล์ naked นะฮะ หรือ ถ้าขับง่ายนะครับอีกคันหนึ่งตระกูล naked เลย ก็จะเป็น Z900 นะครับขับง่าย ง่ายมากถ้าเทียบกับคันนี้นะครับ ทรงตัวง่ายคันเร่งคุมง่ายนะครับ ไม่ต้องผวานะครับ ถ้าเป็น3สูบยามาฮ่านี่คุณคิดได้อยู่2อย่าง ยกแน่นอน <laughs> ผมเจอมาแล้วนะครับหน้าลอยเนี่ยเป็นอาการปกติ ถ้า CP3 แล้วหน้าไม่ลอยแสดงว่าผิดปกตินะครับ ขับมันครับสนุก ก็ speed สูงสุดด้วยตัวเองนะครับลองแล้วได้แค่225คือใจมันได้แค่นี้ เกินนี้ใจไม่สู้แล้วนะครับ ไอหมาไซบีเรียนมาจากไหนวะเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย <laughs> หมาน้อยผู้น่ารัก ถึงบ้านซะแล้วนะครับ เดี๋ยวมีเวลามีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองถนนใหญ่ให้ดู top speed ขำๆดูนะครับ ไม่เอา top speed เอา0 ถึง 200ให้ดู สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ